ฮัลโหลสบายดีเด้อ มาเบิ่งคนฟ้อนไห้พี่น้องมื้อนี้มื้อแรกแหกมาน พุ่นเบิ่งแต่ว่ามันบ่ไหม้ซ้ำใดเนาะพี่น้อง แล้วมื้อนี้เฮาเอาคนมาเบิ่ง สามคนสี่คนห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบคนสิบเอ็ดแม่น้องเบน เก้าสิบสองเฮาพี่น้องสิบสองคนมื้อนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าจะได้ประมาณซ้ำใด แล้วก็พุ่นแล้วพี่น้องพุ่น
และพระเอกอำเภอไทย
<laughs>
พระเอกสองเจ็ดเด้อ
ปาโดโดโดจักมือมันสิแล้วเด้เนาะแม่เสียวมนเฮาก็มาพุ่นอยู่พุ่น จะมาอนามัยตัวที่มันบ่ไหม้พี่น้องนี่เนาะคือแม่น้องเบนเฮ็ดอันนี้ อันใดที่มันบ่ไหม้อันใดมันเป็นตอเป็นหยังก็ฟันลงฟันลง กองไว้ ให้มันแห้งเฮาก็จะมาเผาอีกบัดนึง เนาะคันหาบ่มาฟ้อนบ่มาอนามัยเฮาก็บ่สั่งสิปลูกอีหยังไสนี่ แล้วก็มีจักรมาพร้อมพี่น้อง จักรมาตัดไม้ใหญ่ไม้ใหญ่นี่ผ่าฟันบ่ได้ก็จักตัดเอา เนาะแต่ละคนก็หาวหันพอสมควร
เขียนดีมันว่าชื่ออะไรสุภาพ เฮ้ยแม่คน คนละคือคน อยากนอนนอนนา นั่งกิน น่ะเราเกีย ป้าคนบันไดนอนมื้อนี้นี่
กันดีนี่มันสิขายยัง
อืม คนจะบ่ได้นอน เอ็ดอัดปักตัวป้า จะมานอนตื้ม
ที่ดันฟ้านะ
อันครับอีผาใช้มานอนมัน ไม่หัน
มันเดือดมาผู้เดียวมัน
อืม
เดี๋ยวมันฝ่านอนอยู่
เอ้ยนอนใหญ่ปานชัดหนุ่มๆนั่น มันอ่อน
มันว่าไอ้กุมผ้า มันว่ามันจะมานอนไอ้กุมผ้าสั่งมันนอนแล้วบ่ต้องเมียวได้
นี่จะเชื่อ
บ่ไอ้กุมผ้าว่าได้
อ๋อมันเลี้ยว
โอ้ปลาเสือข้างไห้บ่ไว้บ่เสือเนาะ
เลย
เก่า
ปั๊บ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 มาถึงพุ่น
มันรับทิ้งลึกโยดโห
เบิ่งเป็ดบ่ดอกกันทางว่าสู่สองคนคือว่า บักกะยานบักกะยานอยู่ไปมายัง
รักเขาเหรอ
เก่งโนบ่เสือเดี๋ยวนี้
มันผมแม่นคนให้เฮ็ดให้
ถ้าว่า
มันนี่อ้างบ่รอพ่อแม่มัน
มันว่าน้องก็เฮ็ดโอ้ย
ที่บ้านมันก็ทาง
มากินข้าวคุณน้าอายกับพวกผม
มันมีว่าห้องอันนี้
เบิ้งมือแต่ละคนนะพี่น้องนี่
ห้องอันนี้มี
ใช่
ดำก็ดีมีบ่
เฮ้ย
เบิ้งน้ำล้างมือนี่
ตลิงอยู่ป้ายสะอาดกว่า
อืมพยานกันแหละ ได้เวลาแล้วกินข้าวกินปลาพี่น้องเอ้ย
นี่
นี่อาหารกัน
กินหยัง
ผ้ากับน้ำปลา
หมกเห็ดหมกเห็ด
หมกเห็ดกับขนมไข่อยู่น้ำกันโอ้นี่
ลูกก้อน
เยอะนี่เยอะนี่
นมนมเจ้าของมัน
โอ้มีน้ำนมเว้ยพี่น้อง
กินน้ำนม
มีน้ำเยอะนี่นี่ว่าดีๆ
น้ำนม
น้ำนมของเอามา
น้ำนมแท้ น้ำนม หยิบกินหยิบกินหมดหยิบกินแล้ว ไข่ก็มีฟองปลาก็มี ฮะ
กินเป็นตี
โอ้เจ้าของตากแดดเนาะ
ธรรมดาเลย
จากแดดเลยจากของนะ
หมกปูอ่ะนี่โอ้ตะกอน
ถามน้องบักเด้
คือเรามีมาปาดนั่น
ปัดฟองปลา
รู้สึก
กินแต่ปลาเสือฟาง
เว้ยเอาไปเว้ย
ตุ้ยดูบ่จำเถอะ
เฮ้ยบางแมงมันกินกินเยอะน้ำนม
เมนูมันยังวะกันเละ
ลำเนียงกาแฟ
ปลากระป๋องมะขามโอ้มีทุกชนิดนี่ไข่แห้งนังพอง มีหอดดำนมคิดว่า
ตุบพอน้ำนมตุน
น้ำนม นี่ โอ้คักสุดแซ่บหลาย
งานมา จังอ่อนนะ
เพื่อทาหน้าทาตาเบิดอันดำมัน
ทาปลาไทยกูกูดำนั่นก่อน
โอ้มีเมเซียวมาจะได้อะมันนี่นะ
มาใส่ให้เขายมทำยาวๆซะ
แต่สามอันนั้นนมนะ
เขายังพัดเป็ดกันมาก็อันช่องพ่อเมียนี่บ่ขาดจังมือก็ เนี่ย มือทางตั้งแต่มือทางทำอีด มาหอดมือมือเผาก็มา แม่นมันจะดีจุขาดจังมือ
ขายมือเดียวสองมือ
ขาดมือเดียว
นี่แม่บอกไม่เล่าเขาว่าเขาเมื่อย
อืม อย่างทุ่มเมื่อยคือว่าอยากพักผ่อน
ยามมาหาเขา
กะเมื่อเมื่อยละมาติ๊กติ๊ก <laughs> เจอกันมันแล้ว
ถามถึงวันนี้
ยาม
มาดู ยำมันมามันก็ออกหอออกเพื่อนยัง
ยามเบิ่งผลจะได้
เจ็บแต่มันว่าจ้างร้อยล้านก็มันลงไปเฮือนไผมุนน่ะมันเลยเห็นมันยางลงไป
สองเทื่อมันลงไป
หมายนี่
เมียมันยามมันมาบวชพระแล้วกัน เรามันว่าไปยามอัน เรามันว่าพันลินอยู่เฮือน
สุริยา
ผู้ใดว่างมาช่วยได้เด้อ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเหลียวมือใดพี่น้องเอ้ย เราเอาจักสิเต้นนั่น ตัดตัวใดที่มันใหญ่ๆตัดไปก่อนเนาะพี่น้องนี่ เพราะว่า เอาลำพังเอาผ่าฟันนั้นมันโดน เนาะนี่ เอาจักตัดไปก่อน หลังจากนั้นก็ จุบน้ำลังก็หบกองหบกอง คือแนวนี้ ตอนนี้ก็หมดไปตอนนึงเนาะกำลังสิเอิ้นกันไปกินข้าวนะพี่น้องสิบคนเนาะตั้งแต่เทิงนั้น ข้างกลางหั่นแหละนี่บนเห็นกองหั่นแหละ ลงมา พอดีเกือบสุดพอดีสุดนี่ พากันไปกินข้าวบัดนี้ นานึง ประมาณไร่นึงได้บ่ได้วะ <laughs> กินข้าวกินข้าว โอ้ อนามัยก็แปลนเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่ว่ากระตอจังซี่ก็ ถ้าเฮามีเวลาหลาย ถ้า มีจักรสิตินหลายเครื่องก็อาจจะได้ตัดตัดตัดให้มันจำๆเพื่อเฮาตัดยาวตัดตองสบาย กินขาไม่เสียวกินขา โอ้ ลองมึงกันนะ มึงไม่ไม่
ไม่รักไม่รัก เอ้ยจะไม่ตัดตาสิ
เออจะไปคนคิวแล้ว <laughs> อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยง เที่ยงอยู่ก็ยังบ่มีเนาะ อดเอากันอี สบกแซกแวกผู้ใดก็ ผู้เฒ่าก็มาผู้หนุ่มก็มา เมื่อยบ่ยะ อดเอากันเด้อ
อันนี้อันนี้การเลี้ยวกระเพาะมันได้มาเอาพันโท
อันนี้ได้
ถ้ามือถ้าก็อย่าส่ง
ได้ล้านโทเด้อนี่มาซุมื้อ
นี่กูตัดมาช็อตนั่นนั่นแทบไม่พันให้มันต่ำ
ที่ไส
นี่ไปช็อตดุ้มนี่
แถมสองพันไปซะ
กูทางมันสะอาดนี่กองช็อตเลย
เอา
โอ้ขี้ฝุ่นเนาะขอโทษขอโทษ
บิลลา
แม่นแต่ซูเปอร์มันนี่มานี่นั่น เนาะเฮ็ดไป พักผ่อนโอ้ เยอะดำบ่ได้น้องว่ะไม่เชียวเบิ่งมือเบิ่งมือ
มือบ่ใส่ถุงมือ
โอ้คำว่าใช้ถุงมือมันสตาร์เดียวสตาร์กรรมเดียวกันหมดนี่อันนี้เพิ่นใช้ถุงมือนี่
นึงบ่ซาเบิ่งนึง
ถุงมือยังยังอยู่หันสิทัด
ของกูก็บ่ลืมมันคือเอามา
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องนี่นี่นี่ ดำบ่แม่นบ่เอาดังดังดำ
หมวกสุดเท่าบ่สุด
เจ้าดังดำ
ยำนี่บ่มีแม่งเหลนเนาะ
โอ้โถบ่แม่นของง่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นี่นี่ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดขึ้นแนวนี้เด้ นี่เพิ่นก็จะกองไว้ออกปอกแอกแป๊ก เอาไว้จูดอีกบาดนึงเอาไว้เผาอีกบาดนึงเนาะ แต่ว่าเผารอบหน้าก็สิให้ป้าให้มันตายดีๆแล้วจังเผาเขาก็บ่ย่านไฟแล้ว เพราะว่ามือเผาทำอิฐเฮาเผามันย่านไฟมันลามป่าพี่น้องเนาะ เนาะก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่คอมเมนต์มาครูคิวบ่ได้ตอบก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพิ่นว่า คือว่าเผาป่าจังซั่นครูคิวเนาะ คือ มัน จังซี่พี่น้องอยู่บ้านเฮานี่อาชีพหลักๆเลยก็คือเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นี่แหละพี่น้องเนาะเฮ็ดสวนก็ต้องในทางป่าพี่น้องเนาะนี่อันนั้นก็กำลังทางของอีกเจ้านึง คันทางเราเฮาบ่มาจุเฮาบ่มาเผามันก็ มันก็ตึบมันก็หกขนาดพี่น้องเพราะว่า อยู่บ้านเฮามันบ่ได้มีทุนบ่ได้มีหยังลวงลายเหมือนบ้านอื่นจะต้องเอารถเข้าไปอนามัยนะพี่น้อง อีกอย่างรถเขาเจ้าก็บ่มาดอกพี่น้องว่าไหมมันสั่นมันลิงนะ ก็ทางเดียวก็ต้องเผาให้มันสะอาด นี่อันนี้พี่น้องแต่ว่าพวกเฮาก็ย่านไฟมันลามป่าหั่นแหละเฮาจึงมาเผา ตอนที่มันยังบ่ทันตายดี ถ้ามันตายดีๆหมดนี่เผานี่อู้ย่าน คนมาช่วยกันหบบ่ไหวนี่ย่านมันไหม้ป่าพี่น้องเนาะ ถามว่า คันอยู่ทางฝั่งประเทศไทยนี่เขามาจับแล้วพี่น้อง ก็มันอาจจะแม่นพี่น้องเนาะกฎระเบียบกฎหมายญี่ปุ่นมันเคร่งครัดแต่ว่าอยู่พี่ก็เยอะย่านกันไปได้อะนะประชาชนคันบ่เฮ็ดไร่ก็บ่มีแนวกิน เนาะอีกอย่างเฮาก็ได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้ว อ้าวออกหนาแล้วพักมันหายเมื่อยกันเอ ว่าเห็นเห็นกล่องมาแล้วผู้ใดก็เฮ็ดดูเฮ็ดมันเถอะว่า <laughs> แม่จันดี
กองกองฟ้อนกอง
สุดท้ายก็เป็นซุปเปอร์ก็ได้แม่นแต่คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาได้พี่น้องแถวนี้นี่นี่นี่ แม่นเบิดบ่แม่นแต่เฮาได้นางลีบ่แม่นแต่เฮาสองคนได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเอาให้งานเอาไว้ยานอย่าให้เจ้านี่เด้อยานเนาะ
พ่ออย่าง
มึง
เจ้านั่นแหละญาติ
บ่มีว่าที่ยานนี่
เดี๋ยวผ่ามันนอนอยู่นี่
วันนี้เขายังไปช่วยเชิด ลิงก็นี่อู้โธ่
ถางไงบ่ปั๊มนะหนู
ป้าเธอปั๊มก็ไม่สอนผู้ใดบัดนี้นั่น
บาททุก
โอเคพี่น้องสี่โมงครึ่งได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็เท่าที่เห็นเนาะสิบคน สิบเอ็ดสิบสองคน นี่มาอนามัย เนาะ ได้ ประมาณนี้ครูคิวบ่แน่ใจว่า มันเนื้อที่มันได้ส่ำใด ไร่สองไร่นี่บ่ <laughs> หรือว่าจังใดวะประมาณร้อยเมตรคูณร้อยเมตรนี่นะนี่นี่ไร่หนึ่งบ่ เนาะ มันก็สาเด้พี่น้องเนาะคือมันมี ไหมลายเนาะมีไหมลายแล้วอีกอย่าง มันเริ่มสิเหนียวแล้วเด้พี่น้องเนาะไหมนี่ คันป้าไว้เฮิงก็นี่นี่เหนียวก็นี่อีกพี่น้อง ทำอิฐว่าสิป้าไว้เฮิงให้มันตายเข้ามาเฮ็ดอีพอว่าป้าไว้เฮิงมันสิเหนียวว่าซั่นก็เลยพากันมาเฮ็ดก่อน ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็อยู่ไร่อยู่สวนอยู่บนนี้คือเก่านี่แหละ อย่าลืมเป็นกำลังแห่งใจให้กับครูคิวเด้อพี่น้องเด้อ นี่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  พี่น้องก็สิพากันกลับแล้วบัดนี้ โอเคโอเคพี่น้องเราพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขสุขโชคดีมีไส้พี่น้องเอ้ยสบายดี